สวัสดีครับ ต้นทองจิวเวลรี่ครับ วันนี้ มีงานโกเมนมานำเสนอนะครับ แต่เป็นเม็ดโกเมนนะครับ ใครที่อยากได้เม็ดโกเมนแดงๆ สีเสมอเสมอแบบนี้นะครับ แทบจะเสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาคัดที่ร้านเราได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนื้อด้านในนะครับ เนื้อด้านในนี้ไม่มีแตก ไม่มีตำหนินะครับ เป็นสีออกแดง ไม่ปนดำเลยนะครับ สีเสมอมาก ครับ ให้ดู สีเสมอมาก หยิบหยิบเม็ดอื่นให้ดู เนื้อในไม่มีแตก ไม่มีตำหนิ เหลี่ยมสวยนะครับ ใครก็อันนี้เป็นขนาดพลอยเก้ามิลนะครับ ที่ร้านเราสต็อกแน่นๆเลยนะครับ สต็อกเยอะมาก ใครอยากได้พลอยโกเมน สีแดงๆ เปอร์เซ็นต์ทองสูงๆ เปอร์เซ็นต์ทองเต็ม ติดต่อมาที่ ช่องทางการติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ ต้นทองจิวเวลรี่ครับ เปอร์เซ็นต์เต็ม งานพลอยสวยแน่นอนครับ ขอบคุณครับ